สุขสวัสดี ท่านผู้ฟัง ทุกท่าน ก็ พบกัน เช่นปกติ ของทุกๆวัน แกะดำคัมภีร์ชีวิตต้องใช้คำว่าทุกๆวัน เพราะว่าไม่มีวันไหนที่แกะดำคัมภีร์ชีวิต จะไม่ทำกิจวัตร ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องทำกิจวัตร กิจวัตรของการดำเนินชีวิต ไม่ใช่ว่า ทำเพราะมีผู้บังคับ ทำเพราะมีกฎระเบียบ ทำเพราะมีกติกา สังคม แต่ทำเพราะ มันเป็นหน้าที่ ของผู้ใช้ชีวิต ที่จำจะต้อง รักษาดูแล สังขารก็คือธาตุสี่ ที่มีดินห้าอย่าง ก็คือเกสา โลมา นขา ทันตา และตะโจ หรือ พูดเป็นภาษาพวกเราเข้าใจง่ายๆก็คือ ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เราเรียกว่าถุงหนังหรือธาตุดินห้าอย่าง ถือว่าเป็น มูลกรรมฐาน มูลก็แปลว่าของเสียหรือ เรียก วงเล็บนิดหนึ่งก็คืออุจจาระหรือขี้นั่นแหละ ขี้ในที่นี้หมายถึงของที่ เคยดีมาก่อนแล้ว แล้วก็ เสียหายไปกลายเป็นขี้หรือเป็นมูลเราเรียกว่ามูลนั่นเอง กรรมฐานกรรมแปลว่าการกระทำ ฐาน แปลว่าที่ตั้งอันคงมั่น อันมั่นคง นั่นหมายความว่า ถ้า กรรมฐานก็แปลว่าการกระทำอันมั่นคงอันมีพื้นฐาน มันมีผลอย่างไร พระกรรมฐาน กับการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิต ในสถานะ สถานะคือในฐานะนั่นแหละ เป็นปุถุชนผู้ครองเรือน หรือเป็นนักบวชผู้ทรงศีล มีผลเป็นรูปธรรม จับต้องได้อย่างไรบ้าง มีมากมาก เพราะว่าการฝึกพระกรรมฐาน จะเป็นการฝึกฝนจิตใจ ให้เกิดพละกำลังที่มีความเข้มแข็ง ที่มีฐานอันมั่นคง ไม่แกว่ง หรือหวั่นไหว ไปตามสภาพการต่างๆที่เกิดขึ้น ปัจจุบันนี้สภาพการต่างๆโดยเฉพาะสภาพการที่ จะต้องอยู่ร่วมกันคือสภาพการของสังคม สภาพการของสังคมก็จะต้องมองไปที่หลักที่ว่าก็คือเราอยู่ที่ไหน เราอาศัยที่ไหน เราก็จะพลอยเป็นไปตามสภาพการของสังคมที่นั้นด้วย ฉะนั้นพระกรรมฐานก็เป็นการฝึกฝนให้เราสามารถปรับอารมณ์ เพื่อสร้างสรรค์ทัศนคติ อีกครั้งนะท่านทั้งหลายปรับอารมณ์ เพื่อที่จะได้สร้างสรรค์ทัศนคติ ก็คือสร้างสรรค์มุมมอง ช่องทางโอกาสต่างๆให้เกิดขึ้น เพราะว่า ทัศนคติหรืออารมณ์ส่วนนี้มันจะเป็นที่มาของช่องทางแห่งโอกาส ว่าเราควรจะทำแบบใดดีควรจะอยู่แบบไหนดีควรจะคบกับใคร ควรจะทำอะไรหรือควรจะค้าขายสิ่งใด นั่นคือหมายถึงในการทำมาหากินของปุถุชนด้วยนะของผู้ครองเรือน หรือแม้แต่กระทั่งเราควรจะพูดอย่างไร เมื่อเราจะต้องเจอผู้คน อยู่คนเดียวเราควรจะคิดเรื่องอะไร อยู่กับผู้คนเราควรจะพูดเรื่องอะไร แล้วควรจะดำเนินชีวิตโดยเฉพาะการกินการอยู่การเป็นไป อย่างไร ดังนั้นเหล่านี้ทั้งหมดต้องอาศัยพระกรรมฐานเป็นทุนเป็นที่ตั้ง ท่านก็จะเห็นว่าแกะดำคัมภีร์ชีวิตนั้นมีการ เขียนบทความไว้ ในช่องทางของนักเขียน แล้วก็นำเรื่องราวของบทความนั้น มาจัดทำเป็นคลิปเสียง ซึ่ง บทความนั้นจะเป็นการเขียนเรื่องราว แต่ว่า เวลามาทำเป็นคลิปเสียงก็จะเป็นเสียงของแกะดำคัมภีร์ชีวิตคือสรุป เป็นการเล่าธรรมะ ประกอบในบทความนั้น ซึ่งในตอนนี้บทความ พระกรรมฐาน เราใช้ชื่อว่า หลับตา แล้วเห็นอะไร ซึ่งในเนื้อเรื่องก็จะเป็นเรื่องของ ผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อว่านายเมธี คิดก้าวไกล นายเมธีคิดก้าวไกลนี้ เอาโดยสัตย์จริงให้พวกท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังแกะดำคัมภีร์ชีวิต คิดมาก่อนหรือเปล่าว่าจะตั้งชื่อนี้หรือว่า คิดเอาตามกระแสของสังคมว่ากำลังมี ความนิยมพรรคการเมืองหรือเปล่าก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์หรือเป็นเรื่องราวคอนเทนต์ติดกระแส ถ้าคิดมาก่อนไหม แกะดำคัมภีร์ชีวิตขอยืนยันกับพวกท่านว่า ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดจะไปอิงกระแสเกาะอะไร หรือสร้างคอนเทนต์หรือบทความใดๆเพื่อไปเกี่ยวข้องกับผู้ใด เราเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่แล้ว เราไม่ใช่นกเล็กที่จะวิ่งไปเกาะต้นนั้น เกาะต้นนี้ เราไม่ใช่แม่งูเอ๋ย พวกท่านก็เคยเล่นเนาะ เด็กผู้หญิงจะเคยเล่นกัน ก็คือ งูกินหาง แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อโศก ก็โยกไปโยกมา กินน้ำบ่อหิน ก็บินไป ก็บินมา กินน้ำบ่อทราย ก็ย้ายไป ก็ย้ายมา กินหัวหรือกินหาง โอ้ ไม่ละจ้ะ ฉันเป็นตายู ฉันกินกลางตลอดตัว ใช่ ท่านทั้งหลาย พระกรรมฐานจะสอนให้พวกท่านรู้ว่าควรจะอยู่ในตำแหน่งไหน ถึงจะได้ทั้งหมด บางทีคนก็มองว่าตาอยู่เป็นคนฉลาดแกมโกงนะ แต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าท่านเป็นนักปฏิบัติและฝึกพระกรรมฐาน ท่านจะรู้ว่าตำแหน่งที่ตั้งของตัวเองเนี่ย หรือฐานที่ควรจะตั้งมั่นเนี่ย ควรจะตั้งอยู่ตรงไหน แล้วท่านก็จะเป็นผู้ไม่เสีย และจะเป็นผู้ได้โดยไม่ต้องหาอะไร ท่านรู้ไหมว่า พวกเราซื้อสินค้ากันเพราะอะไร เราทั้งหลายเนี่ยหาเงินหาทองกันมา แล้วต้องมาจับจ่ายซื้อข้าวของที่จะต้องใช้ หนึ่ง ให้ทันสมัยทันโลกทันเหตุการณ์ ประโยชน์ไม่เอาทันสมัยไว้ก่อน เขามีเราก็อยากมีบ้าง เช่นเฟอร์นิเจอร์เกินความจำเป็น เอาไว้อวดอ้างแสดงหรือสร้างโปรไฟล์ ก็ยังดีนะ เป็นโปรไฟล์เพราะมันสามารถต่อยอดเป็นธุรกิจได้ 2 จำเป็นมากๆ ไม่มีไม่ได้ อันนี้ต้องทำเลย เพราะว่าเราหาเงินมา เงินนั้นจะเป็นตัวแรกปัจจัยที่จำเป็นมากๆ คือปัจจัย4อย่าง คือที่อยู่อาศัย อาหารการกิน เสื้อผ้าอาภรณ์ หรือแม้กระทั่ง ยารักษาโรค จำเป็นมากๆ 3 แม่เห็นใจว่ะ อยากช่วย เกิดความเมตตาและสงสาร เกิดความเมตตาและสงสารคนขาย หรือเสน่หาคนขาย โอ้ยคนนี้ชอบเขาขายของขายอะไรก็ซื้อหมดแหละ เช่นศิลปินขายของเป็นต้น เหล่านี้ทั้งหลายเราเรียกว่า เหตุแห่งการ ลงมือกระทำใช่ท่านทั้งหลาย การฝึกพระกรรมฐานมันจะไปควบคุม อารมณ์เหล่านี้ว่าเวลาเราจะลงมือทำอะไรจะพูดอะไรหรือแม้กระทั่งคิดอะไร มันจะมีเหตุแห่งการลงมือกระทำพระกรรมฐานจะสอนให้พวกท่านมีฐานมั่นเวลาตัดสินใจอะไรจะไม่ค่อยพลาด ฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้เรื่องราวของ นาย เมธีคิดก้าวไกล ก็ไปอ่านดูคัมภีร์ชีวิตก็จะเอาบทความนั้นมาประกอบ แล้ว มาไว้ที่ชุมชนบ้าง ในสำหรับในช่องทางของอื่นๆก็จะเอาไว้เป็นโพสต์และภาพนิ่งบ้างก็จะมีลิงก์ของ ช่องทางของแกะดำถ้าใครอยากติดตามจริงๆก็อยากให้ติดตามนะ เพราะอะไรเพราะว่าอย่างน้อยๆสุดเลยเท่าที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตก่อนที่จะทำคลิปต่างๆดำเนินช่องมานี่มองดูแล้วว่า ช่องแบบที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตกำลังทำอยู่เนี่ย ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่มีเหมือนกันแต่ไม่ค่อยจะ อิงเข้าไปในด้านของความรู้สึกลึกๆเป็นแต่เพียงการแสดงและสร้างกระแส เอาละทำไม แกะดำคัมภีร์ชีวิตถึงบอกว่า นายเมธีคิดก้าวไกลไม่ใช่สิ่งที่แกะดำคัมภีร์ชีวิต คิดไว้ก่อนหรืออิงกระแส เนื่องจากในการปฏิบัติธรรมในเช้าตรู่ก็คือเช้าตรู่ของพวกท่านแต่เป็นเช้าวันใหม่ของแกะดำคัมภีร์ชีวิตก็คือตีสองเวลาตีสองตีสามตีสี่ตีห้า4 ชั่วโมง เป็นเวลาที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตจะต้องอยู่ในพระกรรมฐาน ในพระกรรมฐานเกิดนิมิตขึ้นมาเห็นเรื่องราวของนายเมธี แล้วก็เห็นการสนทนาของนายเมธี ที่เกิดการสนทนากันขึ้นมาเราก็เลยเอามาเขียนเป็นชื่อนายเมธีคิดก้าวไกล นั่นก็คือที่มาของชื่อ เราไม่ได้ก่อกระแสอะไร ส่วนเรื่องราวนายเมธีคิดก้าวไกลจะเป็นอย่างไรก็ต้องค่อยๆติดตามกันต่อไป สำหรับตอนนี้แกะดำคัมภีร์ชีวิตมา เล่าเรื่องอานิสงส์หรืออานุภาพหรือผล ของพระกรรมฐาน มีผลเป็นรูปธรรมอย่างไร ดังนั้นอยากให้ท่านทั้งหลาย เมื่อฟังแล้วลองไปทบทวนดูนะ คือมันไม่ใช่เหตุผลเพราะว่า เราจะไปสวรรค์ เราจะไปนิพพานเราจะเป็นผู้รู้กว่าใคร หรือว่า เราจะดับทุกข์แบบไหน พระกรรมฐานจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะทำอะไร ดังนั้นพระกรรมฐานท่านทั้งหลายทุกๆคนเลย ควรที่จะฝึก ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็จะถูกสอนเรื่องการทำสมาธิ ถามว่าแล้วการทำสมาธิกับพระกรรมฐานนะต่างกันอย่างไร ไม่ต่างกันท่าน แต่มันจะมั่นกว่ากัน สมาธิเป็นพื้นฐานเป็นเรื่อง เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เราเรียกว่าอาการของความสงบ อาการของความไม่วุ่นวาย แต่ว่าพระกรรมฐานก็คือสมาธินั่นแหละ แต่มันแบ่งเป็นสมาธิ3ระดับ ระดับที่1คือคณิกะสมาธิ ก็คือชั่วครั้งชั่วคราว ระดับที่2คือทรงอยู่พออยู่ได้ พอรู้พอไปพอมา ควบคุมอารมณ์พอได้บางส่วน ระดับที่3เราเรียกว่าเป็นอุปนิสัยใจคอเลย ฉะนั้นพระกรรมฐานก็คือสมาธิ แต่ว่าเป็นแม่แบบของสมาธินั่นเอง ดังนั้นก็ขอฝากพวกท่านวันนี้ก็ฟังคลิปเรื่องพระกรรมฐานมีประโยชน์อย่างไร ส่วนหลับตาแล้วได้อย่างไรเห็นอะไรนั้น ก็เดี๋ยวค่อยดูบทความไป แล้วก็แกะดำก็จะมาเล่าให้ท่านฟังเรื่อยๆ อย่างน้อยๆสุดเลยหลับตาแล้วได้อะไร เห็นนะไม่เห็นหรอกท่านทั้งหลาย แต่รู้นะรู้มากมาย เห็นนะไม่เห็นหรอกท่านทั้งหลาย หลับตามันจะเห็นอะไรเล่า แต่รู้นะรู้มากมาย ดังนั้นขอฝากเรื่องอานิสงส์และก็ผลของพระกรรมฐานมีประโยชน์อย่างไร ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นกับท่านทุกทุกคนที่ติดตาม ขอฝากพวกท่านช่วยกดติดตาม แล้วก็ท่านใดที่นิยมปรารถนาที่จะเข้ามาเรียนเรื่องพระกรรมฐานภาคปฏิบัติ หรือจะได้มีโอกาสได้เห็นวิดีโอที่เป็นตัวตนของแกะดำที่เป็นรูปวิดีโอเลยก็กดเป็นสมาชิกกันได้เลยที่ช่องจ้ะสาธุสาธุสาธุ